Hotline สายสุขภาพ
หัวข้อในวันนี้นะคะ ถั่งเช่าสามารถช่วยดูแลสุขภาพได้อย่างไร พูดคุยกับทั้ง 3 ท่านนะคะ ท่านแรกศาสตราจารย์ดรมนจันทร์เมฆธน กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประจำคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ อีกท่านดรชาญเมฆธนนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทคอร์ดี้ไบโอเทคจำกัด และอีกท่านหนึ่งวันนี้บอกว่าต้องการมาแชร์ประสบการณ์ ว่าทำไมถึงเลือกถั่งเช่ามาดูแลสุขภาพ ท่านเป็นผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คุณสมศักดิ์กิติสมพรวุฒิค่ะ สวัสดีทั้ง 3 ท่านค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ค่ะ
รับ
วันนี้นอกจากจะให้ข้อมูลเรื่องของถั่งเช่าแล้วนะคะ คุณสมศักดิ์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ด้วย เริ่มจากแขกรับเชิญคุณสมศักดิ์ก่อนละกัน
ครับ
ว่าตอนที่รู้ว่าป่วยเป็นโรคที่เราก็ไม่ได้อยากเป็นเนี่ย ตอนนั้นน่ะคือปีไหน แล้วทำไมจู่ๆถึงรู้ว่าเป็นโรคนั้น
ประมาณปี 57 คือตอนนั้นน่ะไปตรวจพบเบาหวานโดยบังเอิญ
ค่ะ
ไปผ่าตัดหลัง
ค่ะ
แล้วก็คือค่าน้ำตาลขึ้นสูง หมอก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นเบาหวาน
เป็นโรคที่เราก็ไม่อยากจะเป็นเลยใช่ไหมคะโรคนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะไกลตัวเองล่ะ
ก็ไม่ไกลอะครับ เพราะว่าคุณแม่เป็น ก็น่าจะได้มรดกมาเพียงคนเดียวในบ้าน
อ๋อ ค่ะ
พอเป็นแล้วก็เริ่มรักษาไปเรื่อยๆครับกินยามาระยะหนึ่งก็เริ่มกังวลว่าเบาหวานเนี่ยมีตัวพ่วง
ค่ะ อืม
ก็คือไต
ค่ะ
ตับ ความดัน
ความดัน
ก็เริ่มศึกษาหาตัวช่วย
ค่ะ
ก็พบว่ามีพืชอยู่ตัวนึงก็คือถั่งเช่า
เดี๋ยวนะคะตอนที่รู้ว่าเป็นเบาหวานเราก็คิดว่าวันหนึ่งเราอาจจะมีโอกาสเป็นเพราะว่าคุณแม่เป็น
ใช่ครับ
แล้วพอตรวจพบว่าเป็นตอนนั้นคือได้ยามาทานก่อนใช่ไหมคะคุณหมอให้ยามาทานก่อน
ใช่ครับ
เพื่อลดน้ำตาลในเลือด
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนทานยาเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะมีตัวช่วยเหรอคะ
ก็คือ
สำหรับโรคนี้
เริ่มศึกษาเองไงครับว่าเบาหวานเนี่ยจากคนข้างบ้านที่เป็นบางคนก็ตัดขาบางคนก็น่ากลัวอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่อยากจะเป็นแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ
ไม่อยากเป็นโรคไตไม่อยากเป็นโรคตับ
ค่ะ
ไม่อยากเป็นความดัน
ค่ะ
ขอแค่โรคเดียวก็พอละ
ค่ะ
ก็เลยศึกษาก็เจอตัวนี้ครับคือถั่งเช่า
ค่ะ
ไปเที่ยวจีนก็ไปเจอแต่ราคาที่จีนแพงมาก
ค่ะ
เป็นแสน
อืม
ก็ปรึกษาพี่สาวสั่งเลยไหมกลับไปก็ลองทานดูอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
พี่สาวก็เบรกว่าอย่าพึ่งเลยศึกษาดูก่อน
ไปที่จีนคือต้องการจะได้ถั่งเช่าจากต้นกำเนิดจากที่จีนเลย
ไปเที่ยวครับแล้วก็ไปเจอ
ค่ะ
ครับ
อันนั้นเป็นถั่งเช่าเป็นตัวๆหรือว่าเป็นแคปซูลค่ะ
เป็นตัวๆครับ ถ้าสั่งแล้วเขาก็จะซอยใส่แคปซูลส่งให้เรา
อ๋อ แต่แพงอ่ะ
แพงเป็นแสนครับ
ค่ะ
กลับจากจีนมาก็เริ่มศึกษาตามหนังสือตามโซเชียลอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็มาเจอเนี่ยผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งคือ Cordythai
ค่ะ
ซึ่งคิดค้นจากศาสตราจารย์บวกกับมหาลัยเกษตรซึ่งน่าเชื่อถือ
อันนี้รู้สึกว่าน่าเชื่อถือละ
ใช่ครับพอมีมอเกษตรเข้ามาเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าน่าจะใช่
ค่ะ
ก็เลยทดลองสั่งมาทานดู
ค่ะ
แรกๆทานก็รู้สึกว่าดีนะหลับสบายดีพักผ่อนได้เต็มที่ตื่นเช้ามาไม่เพลีย
อันนี้เห็นชัดเลย
ใช่ครับชัดมาก
ว่าหลับสบาย
ทานแล้วหลับสบายมาก
ค่ะ
ครับก็เริ่มออกกำลังกายได้มากขึ้น ก็ ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาล
ค่ะหลังจากนั้นกี่เดือนคะไปตรวจ
หมอ ผมตรวจเลือดทุก3เดือนครับ3เดือนครั้ง3เดือนครั้ง ครั้งแรกหมอก็บอกว่าค่าตับค่าไตไม่มีนะความดันไม่ขึ้น
ค่ะ
ก็ ไปอีกสักปีหนึ่งก็ตรวจอีก
ค่ะ
หมอก็บอกว่าโหดีมากเลยอะค่าตับค่าไตเป็นศูนย์ตลอด ทานอะไรมาหรือเปล่าผม
ชมคนไข้เลยใช่ไหมคะว่าดูแลตัวเองดี
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็บอกไม่ครับผมออกกำลังกายเยอะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเราทานถั่งเช่าอยู่นะทาน
ค่ะ
Cordythai อยู่อย่างเงี้ยครับ
ตอนนั้นคือถั่งเช่าเป็นตัวช่วยตัวเดียวที่ทานไม่มีตัวอื่นแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
ค่ะกลับมาถามอาจารย์มนจันทร์ค่ะในถั่งเช่าเนี่ย
ก็
เขามีอะไรทำไมสามารถที่จะช่วยเสริมกับยาที่ทานของคุณหมอด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้น้ำตาลก็ไม่ได้ขึ้น ตับไตค่าก็ปกติด้วย
ครับ
ในถั่งเช่าเนี่ยนะคะ <coughs> จะมีสารออกฤทธิ์ที่สำคัญที่ช่วยเรื่องเบาหวานก็คือตัวโพลีแซคคาไรด์
ค่ะ
แล้วก็ตัว cordycepin ที่จะออกฤทธิ์ร่วมกันทำให้การทำงานของ อย่างเรื่องเบาหวานก็คือเรื่องของตับอ่อนนะคะขับอินซูลินอะไรได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะคะ
อ๋อตรงนี้มีงานวิจัยใช่ไหมคะ
ครับก็มีงานวิจัยนะครับค่อนข้างหลากหลายชิ้นนะครับเขาก็ลงไปถึง <coughs> กระบวนการที่ถั่งเช่าโดยเฉพาะสารออกฤทธิ์ในถั่งเช่านะครับที่
ค่ะ
ทางคุณแม่พูดถึงก็มีโพลีแซคคาไรด์มี cordycepin การทำงานก็คือ หนึ่งก็คือไปช่วยฟื้นฟูร่างกายนะครับเพราะร่างกายเนี่ยใช้อินซูลินในการช่วย
อืม
ในการกำจัดน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
บางคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่2นะครับ type 2 ก็คือไม่ได้เป็นแต่กำเนิดแต่ก็แฝงอยู่ในกรรมพันธุ์นะครับแล้วก็การใช้ชีวิตด้วยนะครับก็มีหนึ่งกระบวนการก็คือทำให้อินซูลินเนี่ยตอบสนองได้ดีขึ้นอันนี้ก็คือหนึ่งส่วนที่สารออกฤทธิ์ไปช่วยอันที่สองก็คือช่วยลดการดื้อของอินซูลินกับร่างกาย
ค่ะ ค่ะ กรรมพันธุ์ ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ อันที่3เนี่ยก็คือช่วยให้ blood circulation ในร่างกายดีขึ้นนะครับเลือดเราบางทีมันหนืดเนาะเราช่วยให้เลือดหมุนเวียนถ้าพูดภาษาชาวบ้าน
ค่ะ อืม
นะครับก็ค่อนข้างหลากหลายการทำงานที่ผสมผสานกัน
สิ่งที่พูดมาทั้งหมดคือมีผลการศึกษาวิจัยยืนยัน
นะครับ ครับ ครับอันนี้ก็มีงานวิจัยยืนยันค่อนข้างหลายฉบับ
ค่ะ
ครับ
แต่มันก็มีกระแสที่ออกมาแล้วทำให้หลายคนกลัวก็คือว่า
ครับ
ในเมื่อทานกับยาซึ่งมันลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้ว
ครับ
ฤทธิ์ในถั่งเช่าเขาบอกว่ามันจะยิ่งไปช่วยลดน้ำตาลทำให้น้ำตาลต่ำไปอีกอาจจะเกิดผลเสียต่อคนทานได้
ครับ ครับอันนี้เนี่ยเรา ย้ำว่าเราให้คำแนะนำก่อนนะครับทุกท่านที่โทรมานะครับเราก็จะแนะนำก่อนว่าเอ๊ะทาน ยาเบาหวานอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ทานอยู่เยอะแค่ไหน
ค่ะ
อัตราที่เหมาะสมในการทานถั่งเช่าเนี่ยกี่แคปซูลต่อวัน
อ๋อต้องถามก่อนเลย
เราแนะนำโทรมาถามก่อนนะครับทุกเคสเลยเป็นการโทรมาถามก่อนเป็นส่วนน้อยมากเลยที่ว่าอยู่ดีจะซื้อไปแล้วทานเอง
ค่ะ ถามเพื่ออะไรคะพอรู้ว่าเขาทานยาของคุณหมออยู่แล้วจะทานถั่งเช่าด้วยคำแนะนำของเราคือยังไงคะ
ครับ ครับเราก็จะแนะนำเสมอว่าหนึ่งคือตรวจสุขภาพก่อนนะครับถ้าอย่างเหมือนที่สมตรวจสุขภาพแล้ว ทุก3เดือนด้วยอันนี้ถือว่าค่อนข้างระวังเรื่องสุขภาพมากนะครับเพราะว่าคนทั่วไปอาจจะอย่างมากก็ปีละ 2ครั้ง
ค่ะ อืม ปีหนึ่งค่ะ
อย่างมากก็ปีละครั้งก็เก่งแล้วบางคนนะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆยิ่งตรวจถี่ก็ถามว่าดีไหมก็ดีแต่เราก็อาจจะเจ็บตัวบ่อยหน่อย <laughs> ครับก็จริงๆการทานไปตรวจไปเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าเราจะรู้เลยว่าในอัตราที่เราทานอย่างนี้นะครับควบคู่กับยาแผนปัจจุบันไปแล้ว
อืม ผลมันจะฟ้องล่ะ
ใช่ผลมันบอกจากเลือดอยู่แล้วนะครับแล้วคุณหมอเองเขาก็เห็นเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเอ้ยมันตับกับไตเราเป็นปกตินะแสดงว่าอ้าวเอฟเฟกต์ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีผลลบนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือถ้ามันมีผลลบหมอเขาก็จะเห็นก่อนเลย นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในการทานไปตรวจไป
อืม
ครับ
จนถึงทุกวันนี้ทานมาทั้งหมด กี่ปีแล้วคะ
9 ปีได้แล้วครับ
ค่ะ แล้วเบาหวานก็ยังทานยาของโรงพยาบาลอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ทานปกติครับวันละเม็ดครับ
ค่ะ ถ้าเป็นวันละเม็ด
ครับ
ถือว่าอาการไม่รุนแรงไม่หนักใช่ไหมคะ
ใน ผมจะขอยกเคสทั่วไปที่เคยเจอแล้วกันนะครับคุณพ่อเองก็ตามคุณพ่อก็เมื่อก่อนเริ่มที่วันละเม็ดเหมือนกันแต่ว่าก่อนที่จะมาวิจัยตัวถั่งเช่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปไปมาวันละเม็ด มันไม่พอ นะครับกับการใช้ชีวิตปกตินะต้องยอมรับว่าคนที่เป็นเบาหวานนะครับพฤติกรรมไม่เหมือนกันเนาะบางคนเป็นเบาหวานปุ๊บเฮ้ยเริ่มระแวงระวังตัวละเราจะคุมอาหาร
ค่ะ ในการทานค่ะ
แต่บางคนเป็นเบาหวานก็ไม่เป็นไรเรากินยาเอา
อา
แล้วเราก็กินเต็มที่ของเรา นะครับคือถ้าคนที่ใช้ชีวิตเป็นปกติไปเรื่อยๆอย่างที่ไม่ได้คุมอะไรเลยเนี่ยแน่นอน
ต้องพึ่งยา
มันจะเพิ่ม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 แล้วก็อาจจะมีโอกาสลุกลามไปที่โรคประจำ ตัวชนิดอื่น
ที่จะพ่วงมา
นะครับก็คือแพ็ค5ที่ได้ยินกันบ่อยๆนะครับ
ความดันไต
ใช่
หัวใจไขมันสูง
<laughs> ครับ คราวนี้ถามว่าถั่งเช่าเนี่ยมันเป็นหน้าที่ทำอะไรกันแน่นะครับคือมันไปเป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยสามารถคุมได้ดีขึ้น
ค่ะ อืม
ครับ บางคนถ้าทานเป็นประจำแล้วมีโอกาสลดยาได้นะครับแต่อันนี้แนะนำให้ปรึกษาหมอก่อนเสมอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างคุณพ่อเองคุณหมอแนะนำให้ลดเหลือครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อทานถั่งเช่าเป็นปกติแล้วก็เรียกว่าคุมอาหารด้วย
ค่ะ
นะครับแต่บางคนอย่างพี่ไม่ได้คุมมาก
ครับ
ใช่ไหมก็ทานเป็นปกติ
อืม
ครับเราก็ใช้ชีวิตมีความสุข
ค่ะ
ครับ
แต่วันหนึ่งในอนาคตเคยคิดไหมคะว่าอยากจะ ขอคุณหมอลดยาหรือว่าขอปรึกษาในการลดยา
ก็อยากจะลดเหมือนกันครับ
ค่ะ
ถ้ามีตัวช่วยที่ดีกว่านี้ไม่ต้องทานยาเยอะก็อยากจะเป็น
ค่ะ ค่ะแต่คุณสมศักดิ์บอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็ยังอยากทานอาหารเหมือนคนทั่วไปยังไม่อยากลดไม่อยากถึงขนาดต้องทานอาหารคลีนแล้วเพื่อลดยา
ใช่ครับ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ยังได้บอกถึง ตัวช่วยตรงนี้ไปยังคนอื่นๆด้วยเห็นบอกว่าในครอบครัวก็ทานถั่งเช่ากันทั้งครอบครัวเลยเหรอคะ
ใช่ครับเกือบทั้งบ้านแหละครับ
มีปัญหาสุขภาพอะไรถึงทานคะ
ไม่หรอกครับบางคนอย่างพี่สาวก็ทานเพราะว่าหลับสบายร่างกายสดชื่นแข็งแรงขึ้นออกกำลังกายได้มากขึ้นครับ
ค่ะ อ๋อ อาจารย์มนจันทร์ขาคนที่ร่างกายปกติไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นโรคอะไรสามารถที่จะทานถั่งเช่าได้
ทานได้ค่ะคือป้องกันนะคะ
ค่ะ
แบบทำให้เรามีภูมิต้านทานที่ดีนะคะแล้วก็ผลตอบรับอีกอันที่
ค่ะ
คนที่ทานถั่งเช่าประจำจะบอก คือไม่เหนื่อย
อืม
บางคนต้องการจะลดน้ำหนักแล้ววิ่งออกกำลังกายแล้วมันเหนื่อยปรากฏว่าพอมาทานถั่งเช่าแล้วเขาสามารถวิ่งได้นานขึ้นทำให้เขาประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็เหมือนกับมีเรี่ยวมีแรง
ครับ
ค่ะ
กระฉับกระเฉงมากขึ้นแล้วก็ทราบว่ามีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการเสริมพละกำลังตรงนี้ด้วยเดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงหน้าแล้วกันนะคะแล้วก็ล่าสุดอาจารย์มนจันทร์แอบบอกนอกรายการบอกว่ามีคนอื่นที่เป็นลูกค้าของผลิตภัณฑ์อื่นมาขอคำปรึกษาด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการทานถั่งเช่ากับเบาหวานนะคะเดี๋ยวมาคุยกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ครับ
Hotline สายสุขภาพ
กลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะแต่ว่าก่อนที่จะพูดคุยเรื่องถั่งเช่านะคะถามคุณชาญก่อนว่าวันนี้มารายการ Hotline ขอโปรโมชั่นเกี่ยวกับถั่งเช่าให้กับแฟนรายการด้วยค่ะ
ครับ ทางโปรโมชั่นในเดือนนี้นะครับก็เป็นซื้อถั่งเช่านะครับ3แถม1ในราคา 5,400 บาทก็พิเศษเลือกรับได้นะครับมีผลิตภัณฑ์ ชิ้นใหม่จากงานวิจัยนะครับชื่อ Remem เป็นอนุสติบัตรชิ้นใหม่ที่เราเพิ่งจดร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็น
ค่ะ
สารสกัดจากเห็ดหัวลิงมีงานวิจัยในการบำรุงสมองอีกตัวหนึ่งเป็นเนอร์ว่านะครับเป็นสูตรบำรุงเส้นผมโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะครับถ้าท่านใดสนใจเนี่ยสอบถามมาขอรายละเอียดได้นะครับ
ค่ะ
add ไลน์ไปที่ @Cordythai ครับ
นะคะเบอร์ขึ้นให้หน้าจอนะคะกลับมาคุยกันต่อเมื่อสักครู่ทิ้งค้างกันไว้ค่ะอาจารย์มนจันทร์ที่บอกว่า
ครับ
คนที่มาปรึกษาเวลาเราไปออกบูธเนี่ยจะมีอีกกลุ่มหนึ่งสำหรับมีปัญหาสุขภาพหรือว่าถามเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพอย่างเรื่องของไต เกี่ยวกับเรื่องจะดูแลสุขภาพไตได้ยังไงในถั่งเช่ามีอะไรที่เป็นงานวิจัยพอที่จะบ่งบอกตรงนี้บ้างไหมคะ
คือเรื่องของไตเนี่ยนะคะ จริงๆรายนี้ที่มาคุยเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทนะคะที่
ค่ะ
เขาตัดไตไปข้างหนึ่ง
ค่ะ
เสร็จแล้วปรากฏว่า การทำงานของไตเขาเนี่ยประสิทธิภาพการทำงานของไตก็คือตัว eGFR เนี่ย
ค่ะ
เขาเหลือ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์มานานละ
ค่ะ
เขาก็เลย
หมายถึงว่าทำงานได้เกินครึ่งมาประมาณ 60%
คือ
เต็มร้อยได้ 60%
จริงๆมันมีค่าถ้าให้ได้ใกล้ๆ100จะดี
ค่ะ
นะคะ เขาก็มาเห็นผลของตัวเองว่าของตัวเองเนี่ยค่าของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
97% ตัว eGFR เนี่ยนะคะเขาก็เลยเปิดใจที่จะลองทานดู
อืม
ซึ่งจริงๆคือลูกเขาเป็นหมอเพราะฉะนั้นเขาไม่ค่อยเชื่อ
ค่ะ
แผนตะวันออกเท่าไหร่
ค่ะ หมายความว่าผลการทำงานของไตที่เหลืออยู่ข้างเดียวเนี่ยแค่60แต่ว่าอยากมาลอง
ค่ะ 60กว่าใช่ค่ะก็เลยแนะนำให้เขาทาน ก่อนอาหารตอนเช้า
ค่ะ
และหลังอาหารตอนแรกตัวเองบอกให้เขาทานเยอะหน่อยสัก 4แคปซูลต่อวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ความที่เขายังไม่เชื่อแล้วเขากลัว
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ทานแค่เช้าเม็ดเย็นเม็ด
ค่ะ
บอกขอเริ่มจากเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งก่อน
ค่ะ
ค่ะ ปรากฏว่า10วันผ่านไปเขาส่งผลตรวจเลือดมาให้ดูใหม่
หมายถึงว่าทาน10วันแล้วไปตรวจเลือด
ใช่ใช่ค่ะ
มีผลโชว์ให้ดูไหมคะ
มีค่ะมีผลโชว์ให้ดูเลยว่าจากที่เขาเคย60กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ
การทำงานของไตขึ้นเป็น70กว่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อขึ้นมา 10%
ค่ะ
ค่ะภายใน 10วัน
แล้ว ค่ะขึ้นมา เรียกว่าเห็นชัดเจนค่ะแล้วก็มีค่าอีกอันหนึ่งพวก
ค่ะ
ครีเอตินินพวกนี้คือดีขึ้นหมด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แต่อันนี้มันต้องเน้นว่ามันเป็นผลส่วนบุคคลด้วย
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ปัจจัยอื่นๆเช่นการดูแลตัวเองอย่างดีด้วยแล้วก็ปัญหาสุขภาพเดิมที่มีอยู่ด้วยแล้วก็มีตัวช่วยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะไม่ใช่ว่าทุกคนทานแล้วจะเห็นผลแบบนี้
ครับ
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคส
ค่ะ
ที่อาจารย์บอกว่าอยากจะมาบอกคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้านนี้
ค่ะ
ว่าสามารถดูแลได้
ค่ะคือเรียกว่าเรื่องผลข้างเคียงของถั่งเช่า
นะคะ
Cordythai กับไตเนี่ยเรียกว่าตัดปัญหาไปได้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวเลย
ค่ะทีนี้
ค่ะ
ให้คุณชาญยืนยันเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีกระแสข่าวแล้วก็มียังมีข้อมูลอยู่นะคะเวลาหาข้อมูลทางเช่ามีพวก ตะกั่วมีพวกอะไรโลหะหนักอยู่ด้วยทานไปแล้วจะมีผลข้างเคียงอย่างโน้นอย่างนี้ตรงนี้ให้ยืนยันว่าของ
ครับ
Cordythai เนี่ยมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่า
ครับของ Cordythai เราเป็นถั่งเช่าที่เราเพาะเลี้ยงเองในแลบนะครับซึ่งอาหารเราก็คัดเกรดพรีเมียมเกรดพรีเมียมเนี่ยมันต้องมีการวิเคราะห์โลหะหนักตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มเพาะเลี้ยง
ค่ะ
และหลังเพาะเลี้ยงเสร็จเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็ส่งวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับด้วยแลบมาตรฐาน ALS นะครับเพราะว่า อย่างที่ผมอาจจะเคยบอกไปแล้วว่าในประเทศไทยเนี่ยเวลาทางอย.เนี่ยเขาจะขอผลการวิเคราะห์โลหะหนักเพียงแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
นะครับในรอบปี
ค่ะ
แต่ว่าของเราส่งออกไปประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเราตรวจทุกล็อตนะครับ
อืม
ซึ่งเราไม่ได้ตรวจเองเราส่งแลบสากลนะครับ
ค่ะ มีผลตรวจจากแลบ
มีผลตรวจครับทางผู้ชมบางคนทักมาเลยครับมีผลตรวจไหมมีผลตรวจไหมเราก็ส่งให้ดูเรามีล็อตอะไร
ชัดเจนถ้าใครต้องการดู ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ดูเรียบร้อยนะครับ
ตรวจสอบเรื่องของการ ตรวจจากโลหะหนักได้เลย
ใช่ครับและทั้งโลหะหนักและทั้งจุลินทรีย์ปนเปื้อน
ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราตรวจเองคือสารคอร์ดิซิปิน
ค่ะ
ซึ่งเราก็รับรองไว้บนฉลากนะครับซึ่ง
ค่ะ
อยู่ไม่ต่ำกว่า 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ตรงนี้ให้เน้นนิดนึงเพราะว่าถั่งเช่าของคุณชาญของมอเกษตรเนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวเหรอคะที่สามารถที่จะ
ครับ
ติดเรื่องของสาร
เราไม่ใช่ยี่ห้อเดียวที่จะติดได้แต่เราเป็นยี่ห้อเดียวที่เลือกที่จะติดดีกว่าเพราะว่าการเคลมบนฉลาก
คอร์เดซิปินได้ ต้องมั่นใจ
ต้องมั่นใจแล้วก็ต้องมีจริง มันก็กึ่งกึ่งยาแต่เรายังไม่ไปถึงยา
หมายความว่ามีสารสำคัญตัวนี้จริงๆ
ใช่ครับ เราไปทางทิศทางนั้นเพื่อจะให้ผู้บริโภคมั่นใจนะครับเพราะว่าการที่ทำเป็นอาหารเสริมออกมาแต่ไม่เคลมอะไรเลยบนฉลากก็ไม่มีความผิดกับผู้ผลิตใช่ไหมครับถึงแม้ว่าอาจจะเป็นถั่งเช่าที่ไม่มีสารออกฤทธิ์เลยเขาก็ไม่ผิดถ้าเขาไม่เคลม
ค่ะ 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 อืม ค่ะอ๋อแต่เรามั่นใจ
ใช่ไหมครับ ครับ
เรากล้าที่จะเคลมตรงนี้
ครับ
แล้วอย.ก็ให้ผ่านตรงนี้ด้วย
ครับเพราะว่าถ้ามันไม่มีสารตัวนี้มันก็ไม่ได้ประโยชน์ในการทานสักเท่าไหร่
คุณสมศักดิ์ทานไปก็คงจะไม่ได้ประโยชน์กับร่างกายด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะตรงนี้สำคัญไหมคะเวลาที่เราเลือกซื้อดูฉลากศึกษาข้อมูล
สำคัญนะครับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพบ้านเรามีตั้งหลายแบรนด์โอ้เป็นสิบสิบแบรนด์
ค่ะ
ผมก็อยากฝากไว้ว่าก่อนที่จะเลือกทานเลือกใช้เนี่ยไตร่ตรองดูก่อนไหมครับว่า
ค่ะ
มีที่มาที่ไปส่วนผสมมียาอะไรบ้างในนั้น
อืม
เพื่อสุขภาพของท่านเองนะครับ
ค่ะ ทุกวันนี้9ปีที่ทานเนี่ยไปตรวจสุขภาพก็คือยังปกติดีอยู่ใช่ไหมคะ
ปกติทุกอย่างครับยกเว้นเบาหวาน
ค่ะ นะคะอยากให้คุณสมศักดิ์ได้ฝากไปยังคุณผู้ชมทางบ้านซึ่งก็มีทั้งร่างกายที่อาจจะไม่ได้เป็นอะไรหรือบางคนที่มีปัญหาสุขภาพคล้ายๆกัน แล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกซื้อสมุนไพรถั่งเช่าแบบไหนดีมีคำแนะนำหรือว่ามีข้อสังเกตอะไรบ้าง
คือ ก็ต้องทดลองทานดูนะครับ ว่าผลเป็นยังไง ได้ประโยชน์อะไรบ้างจากผลิตภัณฑ์นั้นๆ
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยทานมาผมรู้เลยว่า9 ปีที่ทานมาเนี่ยร่างกายเปลี่ยนแปลงยังไงแข็งแรงขึ้นยังไง
อืม ค่ะ
ตับไตปกติ ความดันไม่มีครับคอเลสเตอรอลไม่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับอยากฝากไปถึงผู้บริโภคทุกๆท่านครับ
ค่ะเรื่องการเลือกซื้อสำคัญมากทุกวันนี้ก็ยังมีโทรศัพท์มาปรึกษาอยู่ใช่ไหมคะคุณชาญและอาจารย์ที่บอกว่าทานบางยี่ห้อแล้วอาจจะมีผลข้างเคียงแบบนั้นแบบนี้หรือไม่เห็นผล
ครับ ครับ ครับ
เราให้คำปรึกษาไปยังไงบ้างคะในกลุ่มคนกลุ่มนี้
คือในแง่ยี่ห้ออื่นต้องยอมรับว่ามีผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเยอะมากไม่ใช่แค่ถั่งเช่านะครับต้องยอมรับว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมันกว้างมาก
ค่ะ
แต่ผมจะแนะนำเสมอว่าตรวจสุขภาพ ทานไปตรวจไปเราจะรู้ดีที่สุด
ทานไปตรวจไป
อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์
นะครับ
เรื่องวิทยาศาสตร์
แล้วถ้าอยากจะรู้ว่าที่เราทานไปสมมุติถ้าค่าตับเราขึ้นเราเอาแบรนด์นั้นส่งตรวจโลหะหนักก่อนเลย
อ๋อ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับตรวจครั้งหนึ่งโลหะหนักเนี่ย4ตัวก็ไม่ต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
8,000 ก็แต่ว่าคุณภาพชีวิตเราเป็นราคาที่บางทีเราก็ต้องเลือกถ้าเราอยากจะทานยี่ห้อนั้นจริงๆ
ค่ะ
นะครับ
อย่าเลือกเพราะราคาที่ถูกอย่าเลือกเพราะว่าเขามีการโฆษณาอวดอ้างที่มันโดนใจ ต้องดูหลายๆอย่างด้วยอย่างคุณสมศักดิ์ดูอะไรบ้างนะคะก่อนที่จะทาน
ก็ต้องศึกษาก่อนครับที่มาที่ไปใครผลิตใครเป็นคนวิจัยครับ
ค่ะ ใครผลิตใครเป็นคนวิจัย พอเห็นว่าเป็นถั่งเช่าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับงานวิจัยของศาสตราจารย์ดร.มนจันทร์แล้วอันนี้มีความมั่นใจระดับหนึ่งละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ความน่าเชื่อถือก็เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ ทีนี้เรื่องความปลอดภัยยืนยันอีกครั้งได้ไหมคะคุณชาญว่าทุกล็อตการผลิตเนี่ยเราตรวจสอบอะไรบ้างแล้วที่ยิ่งต้องส่งไปอเมริกาด้วยเนี่ยมันต้องเข้มงวดยังไงบ้าง
ครับการส่งไปอเมริกาเนี่ยแน่นอนความสะอาดในการผลิตก่อนนะครับแล้วเราก็ต้องตรวจที่จุลินทรีย์ปนเปื้อนและโลหะหนักปนเปื้อนไม่ให้เกินค่ามาตรฐานนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในข่าวทุกวันนี้นะครับที่คนบอกทานถั่งเช่าแล้วตับพังหรือไตพังเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มาจากตัวถั่งเช่าเองนะแต่มันส่วนมากแล้วเรียกว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยมาจากสารปนเปื้อนอย่างอื่นนะครับโดยเฉพาะโลหะหนัก
อืม ค่ะ
ครับเพราะว่าแม้กระทั่งอันนี้จีนเองเขามีงานวิจัยออกมา 2-3 article แล้วบอกว่าเขาเจอการปนเปื้อนถั่งเช่าทั้งในแหล่งธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
และบางทีก็ในอาหารเสริมฉะนั้นผู้บริโภคเนี่ย ควรดูให้มั่นใจก่อน
ค่ะ
ครับ
นะคะ ปิดท้ายให้ดร.ชาญได้ย้ำโปรโมชั่นกับแฟนรายการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับก็โปรโมชั่นของเรานะครับวันนี้ซื้อ3แถม1ในราคา 5,400 บาทสามารถคละสูตรชายหรือสูตรหญิงได้นะครับเลือกรับพิเศษเลยตัว Remem นะครับสูตรบำรุงสมองนะครับหรือสูตรบำรุงเส้นผมเนว่านะครับยังไงโทรมาสอบถามกันก่อนได้ที่
ค่ะ
0921210669 หรือแอดไลน์ไปที่ @Cordythai ครับ
ค่ะ ปิดท้ายที่ดร.มนจันทร์อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่าถ้าเราจะเลือกถั่งเช่ามีหลากหลายเหลือเกินทำไมต้องตัดสินใจเลือก Cordy Thai ของมอเกษตร
เพราะว่าเราเป็นแบรนด์ที่เราเรียกว่าเราคำนึงถึงผู้บริโภคนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราทานเองทั้งครอบครัว เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจค่ะว่า เราทานสิ่งที่ปลอดภัย
ค่ะ
และไม่มีผลเสียต่อสุขภาพแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ครึ่งชั่วโมงเต็มๆเราก็ให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความ ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของถั่งเช่าแล้วการเลือกซื้อที่ถูกต้องคุณจะดูสังเกตอะไรบ้างรวมถึงมีผู้ใช้จริงที่มายืนยันด้วยวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้ง3ท่านไปอย่างยิ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะกับ Hotline สายสุขภาพวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ